สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ Enjoy Freedom นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน YUMEYA นั่นเอง เย้ วันนี้เราจะมาเหมือนเดิมมาสุ่มฉลาก Post Card นะครับ แต่วันนี้
พี่จ๊ะ
วันนี้เราจะมาสุ่ม 2 เรื่อง
คือเรื่องโปเกมอนนะคะ แล้วก็เรื่อง
กับ Mask rider ZERO ONE จำนวนเงินในวันนี้นะครับ เราได้งบประมาณมาที่ 6,500 บาท เราจะดูกันว่าเราจะได้
เราจะจับได้อะไรบ้าง
figure กันหรือเปล่า ตามเข้ามาดูเลยครับ
ตามเข้ามาดูเลย
นี่ครับทุกท่านครับจะมีพนักงานสุดหล่อนะครับย้ำนะครับว่างานจับฉลาก Post Card เนี้ยมีรางวัลทุกฉลากที่จับขึ้นมานะ
ใช่
ได้ทุกอันนะครับ
คือไม่ว่าจะได้รางวัลมันจะมีรางวัลทั้งหมดมีทั้งเซต A เซต B เซต C นะคะ แล้วก็ G นะคะ
ไหนเราจะจับอันไหนครับคุณสาย
ใจเล็งไว้ที่ตัวเนี้ย
อีวุย
อีวุยเนี่ยจับอีวุยนะคะเซต A จะเป็นตุ๊กตาตัวนี้เซต
อันนี้เป็นอีวุยนะ
B จะเป็นตัวนี้เซต C เราจะเป็นกระจกนะคะเซต D จะเป็นกระเป๋านะคะ ถ้าเราจับได้ E เราจะได้แก้วน้ำตัว F เราจะได้ภาชนะส่วน G จะได้พวงกุญแจ
G คือพวงกุญแจ
ท่านผู้ชมที่พูดมาทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะ
อันเนี้ยเซต A อันนี้เซต A แกส่วนนี้เซต B เว้ยตุ๊กตาคือเล็งไว้แล้วตัวนี้ต้องได้
เล็งไว้อ่ะ
อันนี้เซต C เซต C เป็นกระจกนะคะทุกคนอันนี้เซต D กระเป๋าผ้า
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอจับมาเลยเด้อก่อนแล้วกันนะ
อ้าว
เอาทำไมอ่ะถ้าจับก่อน12ใบครับ
ใส่จับแค่5ใบนะทุกคนลำเอียงกันมากเลย
กับของอีวุย5ใบ
งบประมาณ 6,000
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2จะมีไหมเนาะเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ 6,310 บาทนะครับท่านผู้ชมให้งบมา 6,500 เหลือค่าขนมอยู่
จะเกลือไหม
<laughs> ยิ้มอะไร ยังไม่ได้เปิดเลย
ลุ้นลุ้นลุ้น ดีว่ะแก
มาแล้วครับกระเป๋า1ใบไม่ใช่กระเป๋านี่หว่าอันนี้ไม่ใช่อีวุยอันนี้มาไรเดอร์
ใช่อันนี้มาลเดอร์เมื่อกี้ได้ภาชนะไป
ตะทำทำตะทำทำตะทำ
ภาชนะอีกแล้ว
<laughs> บอกแล้วพัชนาครับช่วงนี้กินเค็มนะฮะ ไม่ต้องกลัว
บี
ฟิกเกอร์บี
เฮ้ยเป็น figure ตัวเล็ก
อันนี้ figure อะไรวะผมอยากดูอะเฮ้ยสุ่มนะสุ่มอีกแล้วเหรอสุ่มมาจาเด้ดุมมาจาเซสุ่ม C ครับ B อีกแล้วครับ
บี
รอบนี้ตอนนี้เริ่มเติมน้ำเปล่าแล้วครับเริ่มไม่เค็มเท่าไหร่
ได้บีอีกตัวแล้ว
B อีกแล้วครับ
เอ้ย
บีแล้ว
เอาอันนี้ภาชนะก่อนหน้านี้
D ครับ
ดีได้ภาชนะอีกแล้ว
พัส C
สี สีได้อะไรวะ
อ๋อ
สี
C
สีอีกแล้ว
เฮ้ยต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว
ต้องมาแล้วเอ
โอ้โห
สี
C เฮ้ยมันไปอยู่ไหนวะ
บี
นี่ต้องเป็น B แน่เลยอ่ะ
เป็นบี
B จริงๆ
บี
อีไม่โผล่เลย
A ไม่โผล่ E ไม่โผล่ 12 ครบครับมาละเราได้
เหลือไปหมดแล้ว
บี
figure 4
mini figure
mini figure
ใช่ไหม E ไม่ออกเลยเหรอ E มันคืออะไรอะครับ
ก็ mini figure แต่ B ดีกว่าใช่ไหม
อ๋อโอ้โหแล้ว Z O U E Oh my gosh ไม่เป็นไรครับคุ้มอยู่อ่ะต่อมาจะเป็น E V กันเลยดีกว่า
เป็นโปเกมอนของเรานั่นเองนะคะ
ของใครของใคร
ของฉัน
อ๋อโอเค
เราเล็งตัวนี้ไหมตุ๊กตาตัวนี้5ใบนะคะทุกคน
จับเอง
5ใช่ไหม
ใช่
ส่งพลัง
ขอจับเข้าไปหนึ่งเลย
นี่เดี๋ยวให้ director จับใบหนึ่ง
มาเหลืออีก2ใบพี่เอา2 ใบเลย
ตามหลักในการจับมันต้องแบบนี้
โอ้ย
คนเหลือกี่ใบ
เหลืออีกใบหนึ่ง
เหลือใบหนึ่งแล้วมันต้องคนคนแล้วมันของดีมันจะออก
เหลืออีกใบนึง เป็นโกโก้คันเลยทีเดียว
นี่เปิดก่อนเลย
เปิดก่อนได้เปรียบครับ
director เรามาพร้อมดวง
F
F
ไปแล้ว
กินปลาแล้วครับช่วง นี้
F F ด้วยภาชนะ
เป็นภาชนะที่เลือกลายได้นะครับ
สีลายสีม่วงสีน้ำตาลเอา
G ครับเป็นอะไรนะ
กุญแจ
พวงกุญแจไหนพวงกุญแจพวงกุญแจสุ่มเอาแล้ว
ภาชนะตัวนี้แล้วกันสีม่วงแกนี่แกมาแกะของฉันได้ยังไงเนี่ย
ก็อยากแกะอยากลุ้น
ตัวนี้ด
ดี กระเป๋าว่ะกระเป๋าออกว่ะ
เป็นกระเป๋าค่ะปากเกาออก
G ว่ะพวงกุญแจอีกแล้ว
โอ้ยแกฉันเล็งตัวบีไว้แล้วเนี่ยเฮ้ย
ไม่แกเป็นคนจับเองนั่นดวงแกเลย
จีโอ้โหดวงตกจริงๆเลย
โคตรจักเกลือเลยอะแบบตอนนี้เป็นโรคไตแล้วอะ
โอ้ยเสียดายอ่ะ
ผมว่าผมจับเองนะผมน่าจะได้หมอน
ขิงเลย
เอ้า figure 4ตัวขิงๆไปดิได้อะไรบ้างคุณได้อะไรบ้าง
ใช่ดิ ใช่ดิ12ใบ
เขาก็พูดถูก
ยากระเป๋าก็โอเคแล้ว
ก็เท่านี้ใช่ไหมหมดยังครับ
หมดแล้วครับผม
โอเคนะครับสินค้าที่ได้ก็จะมีพวงกุญแจ3นะครับภาชนะ1แล้วก็กระเป๋าอีก1นั่นเองอันนี้ของเซตอีวุยเนาะแต่ของผมนี่จะเป็น figure 4ตัวครับ mini figure 4ตัวแล้วก็เป็นภาชนะอีก4ผืนครับแล้วก็เป็นแอดเวิร์กอีก4นะครับอย่างละ4เลย
เป็นอะไร กินอะไร
อาหารเสริมช่วงนี้อยากลดความอ้วนอาหารเสริมนะไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาทุกคน
สวยไปก่อน เป็นอาหารเสริม
อาหารเสริม อันนี้เป็นของผู้ชายนะช่วยในแบบผิวพรรณดีด้วยเพราะว่าผมเป็นรดอมาก่อนเนี่ยเซลล์จะตายอันนี้ก็เลยกินเพื่อให้มันถัดเซลล์ออกเอายังไงต่อเอาอะไรต่อไหมครับท่านผู้ชม <laughs> ตอบผ่านกระแสจิตมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะอยากให้ unbox ไหมหรืออยากให้ผมแจกคอมเมนต์เลยถ้าอยากให้แจกเดี๋ยวไปแจกในเพจ Enjoy Freedom ฝากติดตามด้วยครับจะเพิ่มอีก3เหรอ
HAO
SAO อ่ะในเมื่อมีคน request มา
เอ้ย
ส่งกระแสจิตมาทาง director ผมใช่ไหมโอเคได้
บอกเลยจับ HAO 3ใบถ้าได้ figure แจก
เอ้ย director เราแตกโอ้โห
ต้องให้ได้นะ figure ไม่ได้นี่อดนะ
ให้ผมจับหรือพี่จะปรับแบบเปลี่ยนลิ้นด้วย
ให้ director จับไหม
พี่จับก็ได้
ใช่
ดวงพี่มากว่าว่ะ
มาอะไรเมื่อกี้ยังไม่ได้เลย
คนละใบก็ได้มา อย่างน้อยให้ผมลอง
จ่ายเงินยัง
ผลก่อน
จ่ายเงินยัง
ยัง
เงินเหลือไหม
เหลือ300เมื่อกี้ 6,310 บาทอันนี้เพิ่มไปอีกเป็น 1,200
ชุดฉลามเหลือ69ใบ
เอ้าเหรอ
มันไม่ลงมันลงเลขไม่สวยมันต้อง66
คนก่อนคนก่อนคนก่อน
ส่งพลังไปฮาเมฮาเม
มาใบแรก
มา
ไปลุ้นไกลๆก่อนเดี๋ยวดวงสมพงษ์กัน
ดี
เฉียดอีกแล้ว
เฮ้ย
G
ดี
อะไรเอ่ย
จีว่ะ
เฮ้ย D dog G 2
เฮ้ยอันนี้ดีมีให้เลือกด้วยเอาของใครดีอะเรายังไม่มีของใครอันนี้ของใครครับเนี่ยอันนี้ลิสอันนี้เรายังไม่มีนี่อันนี้เรามีแล้วปะอาสนะ
G 2 มีหมดแล้ว
เรามีหมดแล้วอ่ะงั้นเอาอะไรเพิ่มเอาอาสนะเพิ่มดีกว่าอาสนะเป็นตัวเอก
มีหมดแล้ว แล้วนี่ไง ถามดีกว่าเอาลายไหนไปแจกดี
เอาลายไหนไปแจกดี
อยากได้ลายอะไรครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบอกกูจะบอกมึงยังไงอะผมชอบชีนอนอะ
ชุดสีชมพูสวยนะพี่
แต่ว่าเราอาซึนะไปแจกก็ได้อาซึนะเป็นตัวเอก
อาสนาชุดดำ
คู่กับยูกิดีกว่าไหมคู่กันอยู่
ชีนอนก็ได้พี่
จะเอาเองใช่ไหมชีนอนเนี่ย ยูกิก็ได้ไม่คู่
โอเค
ยูกิ
ยูกิจูไดคนละเรื่องตากล้องก็ไม่ตบกูเลยเนาะ
สามอันนี้แจก
โอ้
สามนี้แจกนะคะ
แจกในเพจนะครับฝากติดตามด้วยนะใครอยากได้ก็เข้าไปคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปว่าสินค้าพวกนี้แจกอยากได้อะไรอยากได้เพราะอะไรเดี๋ยวกิจกรรมเดี๋ยวรายละเอียดจะบอกในเพจแล้วกันเนาะง่ายๆดีไม่ใช่แค่นี้นะครับที่เราจะแจกมันมีอีกเยอะนะรอให้พวกคุณมารับไปโปรโมทเพจแบบเนียนๆ ไม่เนียนหรอกอันนี้โปรโมทโดยตรงเลยนะเนี่ยเรียบร้อยใช่ไหมโอเค
จะเอาอะไรอีกอะ
เอาก็รอไงเผื่อมีเหตุการณ์แบบเมื่อกี้
โอ้โหเหตุการณ์
เหตุการณ์
การรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
รอบหน้าแล้วกัน
รอบหน้าแล้วกันก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะฮะสนุกกันไหมนะฮะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะอย่าลืมไปติดตามกิจกรรมในเพจนะครับเพราะว่าพวกเราแจกจริงนะส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับพวกเราแบบไม่ได้ขี้งกขนาดนั้นนะเราอยากให้ทุกคน enjoy ไปกับพวกเราด้วยเนาะ
กับเพจพวกเราด้วย
ว่าอะไรนะเมื่อกี้
อยากให้จอยไปกับพวกเราแบบ
อ๋อเดี๋ยวเรื่องพาไปเที่ยวนะพอดีครับเพิ่งสอบเสร็จแล้วก็ผมก็เหลือสอบโปรเจกต์จบนะใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวรอเวลาแบบเหมาะเจาะก่อนเนาะ ฝากไว้เท่านี้ครับ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ
ค่ะ